สารพันธรรมชาติ PODCAST สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่สารพันธรรมชาติ PODCAST กลับมาพูดคุยเรื่องราวน่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง นกน้ำตัวเล็กๆ ชนิดหนึ่ง เอ่อ ชื่ออาจจะฟังดูแปลกๆหน่อย นกเป็ดผีเล็กครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเห็นตามหนอง บึง แหล่งน้ำจืดทั่วไปเลย แต่โอ้ อาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะนี่มันนกอะไร หรือบางทีก็คิดว่าเป็นลูกเป็ดไปซะงั้น
ใช่ค่ะ เป็นนกที่พบได้บ่อยจริงๆค่ะ แต่คนมักจะมองข้ามไป
แล้วที่มาของชื่อเป็ดผีเนี่ยนะครับ มันน่าสนใจมาก ได้ยินว่ามาจากความสามารถพิเศษของมัน
อ๋อ ใช่เลยค่ะ เพราะมันดำน้ำเก่งมาก เก่งแบบว่าหายตัวได้เลยค่ะ
โห งั้นวันนี้เรามาดูกันให้ลึกขึ้นดีกว่าครับว่าชีวิตของนกเป็ดผีเล็กเนี่ยเป็นยังไงบ้าง โดยอิงจากข้อมูลงานวิจัยที่เรามีกันอยู่
ได้เลยค่ะ เริ่มจากลักษณะเด่นๆของมันก่อนนะคะ อย่างที่บอกตัวเล็กนิดเดียวค่ะ ยาวเอ่อประมาณสัก ยี่สิบห้าเซนติเมตรได้ ปากจะแหลมๆนะคะ อันเนี้ยแตกต่างจากเป็ดชัดเจนที่ปากแบนๆ แล้วก็เท้าค่ะ เท้าเป็นแบบเอ่อเรียกว่าตีนกลีบ
ตีนกลีบเป็นยังไงครับ
คือนิ้วเท้าแต่ละนิ้วเนี่ยจะมีแผ่นหนังขยายออกด้านข้าง ไม่ได้ติดกันเป็นพังผืดแผ่นใหญ่เหมือนเป็ดนะคะอืมซึ่งอันเนี้ยแหละค่ะที่ช่วยให้ว่ายน้ำเก่งมาก
โอ้ เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องสีสันล่ะครับ เห็นว่ามันเปลี่ยนไปตามฤดูด้วย
ใช่ค่ะ อันเนี้ยชัดเจนเลย ช่วงฤดูผสมพันธุ์นะคะ สีจะสดใสขึ้นมาก โดยเฉพาะตรงคอ แก้ม จะเป็นสีน้ำตาลแดงเข้มสวยเลยค่ะ ปากก็ดำแต่ตรงโคนปากจะเป็นสีเหลืองสด
แล้วพอนอกฤดูผสมพันธุ์ล่ะครับ
สีก็จะจืดลงค่ะ กลายเป็นสีน้ำตาลตุ่นๆ เทาๆ ปากก็เป็นสีเหลืองอ่อนทั้งอันเลย ส่วนลูกนกตัวเล็กๆ ก็น่ารักนะคะ จะมีลายทางขาวดำที่หัวกับคอ ปากเหลืองๆ ปลายดำ
มีเสียงร้องเฉพาะตัวด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ เสียงจะเอ่อค่อนข้างแหลมๆ ดังๆ หน่อย คล้ายๆ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดหรือบางทีก็วิดวิดวิด บางคนบอกว่าคล้ายเสียงม้าร้องเล็กๆ ค่ะ วันนี้เรามีเสียงนกเป็ดผีเล็กมาให้ฟังด้วยค่ะ
ครับผม เป็นเสียงที่ได้ยินกันบ่อยๆ ตามหนอง บึงหรือพื้นที่ชุ่มน้ำต่างๆ ทีนี้กลับมาที่พฤติกรรมเด่นที่ทำให้ได้ชื่อเป็ดผี การดำน้ำนี่เอิมมันเก่งขนาดไหนครับ
เก่งมากๆค่ะ เป็นทักษะสำคัญอันดับหนึ่งเลย ใช้ทั้งหาอาหาร พวกปลาเล็กๆ กุ้ง แมลงน้ำ หรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังอื่นๆในน้ำ แล้วก็เอ่อที่สำคัญคือใช้หลบภัยค่ะ
หลบภัยยังไงครับ
พอมีอะไรเข้าใกล้หรือมันรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยปุ๊บ มันจะดำน้ำหายวับไปเลยค่ะ แล้วก็จะไปโผล่ในจุดที่เออคาดไม่ถึงแบบว่าโผล่ไกลออกไปหรือคนละทิศเลยทำให้ศัตรูงงไปเลยค่ะ
อ๋อ มีหน้าล่ะ ถึงได้ชื่อเป็ดผี เคยเห็นมันดำหายไปแบบนานเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มันมีตัวช่วยพิเศษด้วยนะคะ คือตรงตาจะมีแผ่นหนังบางๆ ใส ๆ ที่เรียกว่า nictitating membrane นะคะ มันจะปิดตาตอนดำน้ำทำหน้าที่คล้ายๆ แว่นตาธรรมชาติ ช่วยให้มองเห็นใต้น้ำได้ดีขึ้น
โอ้โห เจ๋งเลยครับ แต่เห็นว่าเก่งในน้ำแบบนี้ พอขึ้นบกนี่ เออคนละเรื่องเลยเหรอครับ
ก็อาจจะพูดแบบนั้นได้ค่ะ คือขาของมันอยู่ค่อนไปทางท้ายลำตัว ทำให้เวลาเดินบนบกจะดูเตาะแตะไม่ค่อยคล่องแคล่วเท่าไหร่ เราเลยไม่ค่อยเห็นมันขึ้นมาเดินบนบกนานๆค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะชอบเกาะอยู่ตามกิ่งไม้ริมน้ำหรือพืชลอยน้ำมากกว่าพร้อมจะลงน้ำได้ตลอดเวลา
ครับ แล้วเรื่องการสืบพันธุ์การสร้างครอบครัวล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
พวกมันจะสร้างรังแบบเอ่อเป็นแพลอยน้ำค่ะ ใช้พวกเศษพืชน้ำมาสร้าง วางไข่ประมาณ สี่ถึงเจ็ด ฟอง แต่จากที่เคยมีการศึกษาในไทย เฉลี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ ฟองต่อรัง แล้วมีพฤติกรรมที่ฉลาดอย่างหนึ่งคือ ถ้าพ่อกับแม่ต้องทิ้งรังไปหาอาหารแป๊บหนึ่งนะคะ มันจะเอาพวกเศษพืชน้ำเนี่ยมาคลุมไข่ไว้ก่อน
อ๋อ เพื่อพรางตาเหรอครับ
ใช่ค่ะ ทั้งพรางตาศัตรู แล้วก็ช่วยรักษาอุณหภูมิให้ไข่ด้วยค่ะ
แล้วลูกนกฟักออกมานี่ เก่งเลยใช่ไหมครับ
ฟักออกมาแป๊บเดียวก็ว่ายน้ำได้แล้วค่ะ เก่งมาก ช่วงวันแรกๆนี่พ่อแม่จะให้เกาะหลังไปด้วยนะคะ น่ารักมากค่ะ
ใช้เวลาฟักนานไหมครับกว่าจะออกมา
ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบหก วันค่ะ ส่วนฤดูผสมพันธุ์ก็จะต่างกันไปตามพื้นที่ อย่างยุโรปทางใต้หรือว่าตะวันตกส่วนใหญ่จะเป็นนกประจำถิ่น หรือเคลื่อนย้ายระยะใกล้ๆ แต่ถ้าเป็นประชากรทางยุโรปตะวันออก อันนั้นจะเป็นนกอพยพเต็มตัวเลยค่ะ จะบินหนีหนาวลงไปทางตะวันตกเฉียงใต้
มีเส้นทางอพยพเฉพาะไหมครับ
ก็มีค่ะ อย่างพวกที่อยู่แถบบอลติกก็อาจจะไปฤดูหนาวที่ยุโรปตะวันตก หรือพวกยุโรปตะวันออกก็ไปยุโรปกลาง ปัจจัยหลักๆ ก็คืออุณหภูมิในฤดูหนาว แล้วก็แหล่งน้ำต้องไม่เป็นน้ำแข็งค่ะ
แต่สำหรับในประเทศไทยนี่คือไม่ได้อพยพไปไหน
ใช่ค่ะ ในประเทศไทย นกเป็ดผีเล็กส่วนใหญ่จัดเป็นนกประจำถิ่น residence ค่ะ คืออยู่กับเราตลอดทั้งปี ไม่ได้อพยพไปไหนไกล
แล้วสถานะอนุรักษ์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างทั้งในระดับโลกแล้วก็ในบ้านเรา
ถ้าดูภาพรวมทั่วโลกตาม ไอ ยู ซี เอ็น องค์การระหว่างประเทศเพื่อการอนุรักษ์ธรรมชาติ จัดอยู่ในกลุ่ม least concern คือยังมีความเสี่ยงต่ำ ประชากรโดยรวมยังค่อนข้างคงที่ แม้ว่าจะผันผวนบ้างตามความรุนแรงของฤดูหนาวในบางพื้นที่
ส่วนในไทยสถานะก็คือนกประจำถิ่น พบได้บ่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ดูเผินๆ เหมือนจะไม่มีอะไรน่าห่วง แต่จริง ๆ แล้วมันก็มีความสำคัญต่อระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำนะคะ ทั้งช่วยควบคุมประชากรสัตว์น้ำขนาดเล็ก แล้วก็ เอ่อ เป็นตัวชี้วัดความสมบูรณ์ของแหล่งน้ำได้อย่างหนึ่งด้วยค่ะ
การที่มันปรับตัวไปใช้บ่อบำบัดน้ำเสียได้นี่ ก็น่าสนใจนะครับ แสดงว่าพื้นที่แบบนั้น ถ้าจัดการดีๆ ก็เป็นประโยชน์ต่อสัตว์ป่าได้เหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ แต่มันก็มีจุดเปราะบางซ่อนอยู่ และนี่คือประเด็นสำคัญที่เจอในงานวิจัยที่ขอนแก่นเลย คือพบว่าถึงแม้ว่ามันจะปรับตัวเก่งแค่ไหน แต่ในช่วงทำรังวางไข่อะ มันอ่อนไหวต่อการรบกวนจากมนุษย์มาก ๆ ค่ะ
อ่อนไหวขนาดไหนครับ
ปีไหนที่บ่อบำบัดมีการกำจัดวัชพืชในขอบบ่อ หรือตามแพพืชน้ำที่มันทำรังอยู่หนักๆ หรือมีคนเข้าไปใกล้ๆ รบกวนไปเก็บไข่มันเนี่ย อัตราความสำเร็จในการฟักไข่ลดลงฮวบฮาบเลยค่ะ จากปกติอาจจะสูงถึง เจ็ดสิบ-แปดสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไป
โห ไม่น่าเชื่อนะครับ จากนกที่ดูเหมือนจะเยอะแยะทั่วไป พอถึงช่วงสำคัญกลับเปราะบางขนาดนี้
ใช่ค่ะ นี่คือความน่ากังวล นอกจากนี้ภัยคุกคามทั่ว ๆ ไปต่อพื้นที่ชุ่มน้ำในบ้านเรา อย่างการสูญเสียหรือเสื่อมโทรมของแหล่งที่อยู่อาศัย มลพิษจากสารเคมีเกษตร พวกนี้ก็ส่งผลกระทบต่อมันด้วยเหมือนกัน
แสดงว่าถึงสถานะโดยรวมจะยังไม่น่าห่วง แต่ก็ละเลยไม่ได้ ต้องการการจัดการดูแลที่ดี
แน่นอนค่ะ การจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ หรือที่มนุษย์สร้างอย่างบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ย ต้องคำนึงถึงวงจรชีวิตของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในนั้นด้วย โดยเฉพาะช่วงที่อ่อนไหวอย่างฤดูผสมพันธุ์ การให้ความรู้สร้างความตระหนักถึงผลกระทบจากกิจกรรมของเราเป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ ซึ่งในไทยก็มีกฎหมายคุ้มครองสัตว์ป่า และมีองค์กรอย่างสมาคมอนุรักษ์นกและธรรมชาติแห่งประเทศไทย คอยช่วยดูแลอยู่ด้วย
ครับ สรุปแล้ว นกเป็ดผีเล็ก ถึงจะเป็นนักดำน้ำตัวจิ๋วที่เราอาจจะเห็นจนชินตา ปรับตัวก็เก่ง แต่ก็มีมุมที่เปราะบางซ่อนอยู่ และเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศพื้นที่ชุ่มน้ำใกล้ตัวเรานี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ ข้อคิดที่น่าสนใจคือความสามารถในการปรับตัวของมัน อย่างการไปอยู่ในบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ย แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกัน ความอ่อนไหวต่อการรบกวนในช่วงทำรังวางไข่ ก็เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจค่ะ ว่าการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาตินั้น ต้องอาศัยความเข้าใจ การจัดการที่เหมาะสม ไม่ใช่แค่การมองข้ามไป
เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับว่าในโลกที่กิจกรรมของมนุษย์ ขยายไปแทบทุกพื้นที่แล้วเนี่ย เราจะสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนา กับการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตรอบตัวเราได้อย่างไร แม้แต่กับชนิดที่ดูเหมือนจะธรรมดา หรือพบเห็นได้ทั่วไปอย่างนกเป็ดผีเล็ก อืม ครั้งต่อไปถ้าใครมีโอกาสได้เจอพวกมัน ลองใช้เวลาสังเกตชีวิตพวกมันดูนะครับ อาจจะได้เรียนรู้อะไรมากกว่าที่คิดก็ได้
สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบเนื้อหาที่เรานำเสนอสามารถกดปุ่ม subscribe หรือกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สารพันธรรมชาติ PODCAST